เคยได้ยินชื่อเพชรเบลเยียมเพชรรัสเซียและเพชรอินเดียกันไหมคะ แล้วเคยสงสัยด้วยไหมว่าทำไมมีชื่อประเทศต่อท้ายเพชรเหล่านั้นด้วย เดี๋ยวมาดามจะมาไขข้อข้องใจให้ฟังค่ะ เพชรดิบเกินกว่า 90% ที่ขุดพบได้นั้น ถูกขุดขึ้นมาจากเหมืองเพชรต่างๆทั่วโลก แต่เหมืองหลักๆ นั้นส่วนใหญ่จะอยู่ที่แอฟริกา ออสเตรเลีย และแคนาดา โดยเพชรดิบที่ถูกขุดขึ้นมาได้นั้น ก็จะนำมาจำแนกคุณภาพเพชรก่อน ก่อนจะส่งไปเจียระไนที่ประเทศต่างๆ เพชรที่มีคุณภาพดีมักจะถูกส่งไปยังประเทศเบลเยียมรัสเซีย ส่วนเพชรที่มีคุณภาพด้อยกว่า ก็จะถูกส่งไปที่ประเทศอินเดียนั่นเองคำถามต่อไปคือแล้วทำไมเพชรคุณภาพดีต้องถูกส่งไปยังประเทศเบลเยียมด้วย นั่นก็เป็นเพราะว่าเบลเยียมเป็นประเทศที่ได้รับการยอมรับจากทั่วโลก ว่าฝีมือการเจียระไนเพชรนั้นดีเป็นอันดับต้นๆของโลกมาตั้งแต่แรกนั่นเอง ในปัจจุบันเทคโนโลยีการเจียระไนเพชรและฝีมือของช่างชาวอินเดีย ได้พัฒนาไปไกลมากแล้ว และเพชรส่วนใหญ่กว่า 95% ในโลกนี้ ได้รับการเจียระไนที่อินเดียเป็นหลัก ซึ่งคุณภาพที่ได้ออกมาเผลอๆจะเหนือกว่าเพชรที่เจียระไนจากเบลเยียมไปแล้ว ดังนั้นการเรียกเพชรเบลเยียม จึงเป็นการหมายถึงคุณภาพเจียระไนเพชรที่สวยได้มาตรฐานเท่านั้นค่ะ